อะไรที่มันแบบเป็นชิ้นใหญ่ไปเลยนะครับชิ้นที่ใหญ่ที่สุดที่เราน่าเคยทำมาก็เลยถามตัวเองว่าโอเค วงชั้นนำแนวร็อกในประเทศไทยมันน่าจะเป็นวงอะไรคำถามแรกที่เรานึกมาตอนนั้นเราก็ตอบมาได้ว่าโอเคมันคือ Bodyslam แหละ แล้วก็อย่างแรกเลยคือเราก็มานั่งดูโอเคสิ่งที่ Bodyslam ทำเนี่ยมาตลอดก็คือเขาอยากที่จะคอยให้กำลังใจให้แรงบันดาลใจกับเด็กๆแล้วก็พยายามที่พัฒนาสังคมของเราให้ดีขึ้นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะตรงกับ direction ของบริษัทอยู่แล้วอย่างเกม Garena Free Fire เองก็เป็นเกมที่ได้รับความนิยมมาตลอด3ปีเป็นเกมแอคชั่นแนวเอาตัวรอดชั้นนำของประเทศไทยแล้วเราเองก็มองคิดเหมือนกันเลยว่าเราอยากจะทำในสิ่งที่คล้ายกับพวกพี่ๆ Bodyslam ซึ่งพี่ๆ Bodyslam เนี่ยเขาทำให้เพลงเป็นมากกว่าเพลงในคำว่า ชั้นนำตรงนั้นแนวหน้าเนี่ยก็จะเป็นในเชิงนั้นเราเองก็ในบริษัทเกมเองเราก็อยากจะทำให้เกมเป็นมากกว่าเกม เหมือนกันเพราะฉะนั้นเองเราก็เลยอยากสรุปโปรเจกต์ตรงนี้คร่าวๆว่าตอนที่เราเริ่มมาแล้วคิดว่าโอเคเราทำไงดีเราอยากจะให้เด็กทุกคนเนี่ยสนุกกับเกมแต่ก็ยังไม่ลืมที่จะทำตามความฝันของตัวเองอีกด้วยครับขอบคุณครับ
แล้วความพิเศษของโปรเจกต์นี้นะคะ เห็นว่านอกจากการทำตัวมิวสิกวิดีโอแล้วยังมีในเรื่องของแฟชั่นด้วย
ใช่ครับตอนนี้ก็อย่างแรกเลยคือโอเคขอพูดถึงตัวมิวสิกวิดีโอก่อนเพราะอันนี้ก็เป็นตัวไฮไลท์นิดนึงนะครับก็เรามีเพลงชื่อไม่เข้าท่าที่เราร่วมทำกับพี่พี่ Bodyslam ซึ่งเดี๋ยวน่าติดตาม detail ได้ว่ามันเริ่มมายังไงคือคิดกันนานมากโปรเจกต์นี้แต่ว่าหลักๆคือมันสรุปว่าเป็นชื่อไม่เข้าท่าซึ่งจริงๆชื่อนี้อาจจะเป็นชื่อที่ดูแปลกในสายตาหลายๆท่านแต่ว่าจริงๆแล้วคำว่าไม่เข้าท่าเนี่ยมันคือเหมือนกับว่า เรามีอุปสรรคในชีวิตอยู่แล้วทุกๆคนเราต้องไม่ยอมแพ้เราต้องทำตามความฝันไปให้ถึงเป้าหมายอันนี้คือความหมายของคำว่าไม่เข้าท่าจากคำว่าไม่เข้าท่าให้มันเป็นให้มันเข้าท่าแต่นอกเหนือจากตัวเพลงนี้ที่เราอยากสื่อสารไปถึงทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นแฟนเพลงหรือแฟนเกมเองแล้วนั้นเราก็ได้ทำสำหรับแฟนเกมโดยเฉพาะคือจะมีตัวคอลเลกชันที่เราทำกับพี่ตูน Bodyslam เลยเข้าไปใส่ในเกม Free Fire ซึ่งมีคอนเซปต์ชื่อของตัวโปรเจกต์ว่า Artiwara นะครับซึ่งตรงนี้เองก็มีทั้งหมด4ชุดนะครับก็อยากจะให้ทุกๆคนที่เป็นแฟนเกมติดตามชมได้เราจะค่อยๆปล่อยตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ
เห็นว่าโปรเจกต์นี้ก็จะเป็นการเหมือนที่เราตั้งว่าเราจะต้องดึงผู้ที่เข้ามาเล่นเกมมากขึ้นด้วยในปีนี้
ไม่ถึงเอาใหม่นะครับ
จากโปรเจกต์นี้เราก็คาดหวังที่จะมีผู้ที่เข้ามาเล่นเกม Free Fire มากขึ้นด้วย
อ๋อใช่ครับก็เราคาดหวังว่าหลาย ๆ ท่านที่แบบสนใจ ตัวเกม Free Fire เองจากหลาย ๆ อย่างที่เราพยายามจะทำให้ผู้เล่นของเรา คือเราอยากให้เป็นเกมมันเป็นมากกว่าเกมอะครับคือคอนเทนต์ต่าง ๆ ที่เรามอบให้ผู้เล่นตลอดแล้วเวลาที่ Free Fire ได้ เปิดมาในประเทศไทยเนี่ยก็ประมาณ 3 ปีกว่าแล้ว เราก็อยากจะมอบคอนเทนต์อย่างนี้ไปอีกเรื่อย ๆ ก็หวังว่าจะมีการร่วมมือในหลาย ๆ รูปแบบ แต่ในครั้งนี้เองเราก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่เราได้ร่วมมือกับ Bodyslam นะครับเรามีความสุขความสนุกอย่างมากในการทำอันนี้ อยากให้ทุกท่านรู้ไว้ว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่เราใช้เวลาใช้ความคิดร่วมกับพี่ๆ Bodyslam ใช้เวลาตั้งใจที่จะทำและมอบให้กับผู้เล่น Free Fire จริงๆ หรือแม้กระทั่งแฟนเพลงของ Bodyslam สำหรับเพลงไม่เข้าท่านะครับ
แล้วหลังจากนี้จะมีโปรเจกต์อะไรพิเศษที่เป็นการต่อยอดกับ
ขอบคุณ
Bodyslam อีกไหมคะ
จริง ๆ ตรงเนี้ยเราเดี๋ยวเราไว้ติดตามชมกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวมันก็คิดว่าเดี๋ยวน่าจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เรื่อยๆ กับทางแฟนเพลง แล้วก็ทางผู้เล่นของ Free Fire ทุกคนนะครับ
สุดท้ายอยากให้ฝากความพิเศษในครั้งนี้สักนิดนึงค่ะ
ก็ผมคิดว่าอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกพิเศษที่สุดเลย คือผมก็อยู่ใน industry เกมมาค่อนข้างหลายปีนะครับ ก็ ผมเชื่อว่านี่เป็นครั้งแรกเลยที่แบบ ผลิตภัณฑ์เกมแม้กระทั่งในบริษัทเราเองอย่าง Garena Online เนี่ยได้ทำร่วมมือกับ วงร็อกแนวหน้าอย่าง Bodyslam ซึ่งมันเป็นอะไรที่ผมเองก็ไม่คาดฝันมาก่อนว่าอย่างเราจะได้มาจับมือร่วมกับ Bodyslam มันไม่ง่ายเลยนะครับมันอย่างแรกเลยคอนเซปต์ของพี่ๆ Bodyslam ทุกๆครั้งมันจะต้องออกมาพิเศษออกมามีความหมาย ที่พยายามที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้คนทุกยุคทุกสมัยทุกอายุในประเทศไทย ผมเชื่อว่าอันนี้เป็นอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันพิเศษจริงๆ เพราะว่ามันคือเกมที่ได้ร่วมมือกับวงอย่าง Bodyslam แล้วนอกเหนือจากนี้เราเองก็ยังพยายามที่จะทำอย่างที่พี่ตูนพูดไปเลยทั้งหมดนะครับก็คือเขาพยายามคิด หาจุดที่มันเชื่อมต่อระหว่างตัวตนของเขากับเพื่อนพี่ๆเขาที่อยู่ในวงเนี่ยว่ามันจะเชื่อมมาอยู่อะไรกับคนที่เล่นเกมได้ยังไงบ้าง ซึ่งก็คือความไม่เข้าท่าทั้งหมดเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องเข้าท่า เราดูพวกเขาทุกคนในชีวิตในตอนนี้ แต่อย่างหนึ่งที่เขาอยากจะฝากไว้จริงๆผมก็คุยกับพี่แกก็คือสิ่งที่เขาจะฝากไว้คือเรื่องการแบ่งเวลาอันนี้สำคัญมากนะครับอย่างผู้พี่แกทุกคนทำงานในวงมีความฝันในเส้นทางดนตรีทุกคนโตมากับ Bodyslam แต่ก็ไม่เคยที่อย่างที่เราเห็นคือหลายๆท่านของ Bodyslam ก็จะมีงานอดิเรกเป็นของตัวเองด้วย เช่นเดียวกับผู้เล่นเกมของเราเราก็อยากให้แบบเล่นเกมสนุกแล้วไม่พออย่าลืมที่จะทำตามความฝันด้วย อันนี้เป็นความพิเศษ แล้วก็เป็น message ที่เราอยากจะสื่อให้ทุกๆคนได้รับฟังในวันนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ